โจขอเสียงหน่อยวัยรุ่น โยและนี่คือเสียงจากขี้ยาข้างวัด ถ้าอยากจะพักคิดถึงคิดแคทโจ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 เออลืมเรื่องที่เกิดขึ้นตะกี้ไปนะครับ ผมแค่อยากจะลองเครื่อง mix เพลงใหม่ที่เพิ่งซื้อมา By the way เรายังอยู่กันใน Toilet Tower Defense แป๊บหนึ่งโชว์ให้ดูก่อนเลย นี่เครื่องดีเจเด็กเลยนะ ผมใช้เงินทั้งชีวิตของผมผ่อนมันมาเลย ที่ผมนั้นผ่อนดีเจเด็กเครื่องนี้มาเพราะผมนั้นอยากจะสร้างความประทับใจ ให้กับพี่ dj tvman ที่ผมเพิ่งได้มา ว้าวพี่ นี่พี่ไปเปิดได้หลังไมค์มาอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องผมไปเปิดได้หลังไมค์มา โอเค กูล้อเล่นกูไปยืมคนอื่นมา ความสามารถของเขานะครับ ตอนนี้เป็น boost ที่เรียกได้ว่าโกงที่สุดในเกม เพราะทั้งเกมมีอยู่แค่ สาม ตัว ความสามารถของมันง่ายมากนะครับ ก็คือเอาตัวโทรโข่งตัวนี้บวกกับ ดี เจ Speaker Man พร้อมกับฉีดสเตียรอยด์เข้าไป เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา damage boost จาก ห้าเปอร์เซ็นต์สามารถเพิ่มได้สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown boost ก็เช่นกัน ถือว่าค่อนข้างเถื่อนเลยนะครับ และผมนั้นจะมาลองทำ challenge นี้ดู ผมจะเล่นโหมด Nightmare แต่ผมจะไม่ใช่ตัวละคร Mythic เลย และไม่ใช่ตัวละครไททันเลยแม้แต่ตัวเดียว ผมจะลองใช้ความสามารถนะครับของเอ่อดีเจตัวนี้ผ่านด่านโดยการ boost damage ดู อยากจะรู้ว่าเขานั้นจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า กูว่าทำไม่น่าได้ เอาล่ะ เริ่มต้นมาด้วย Green Laser Camera Man นายจะต้องฟาร์มเงินก่อนเพื่อน เป้าหมายหลักๆ ตัวทำ damage ของผมเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ Ghost Camera Man ตัวนี้จะเป็นตัวทำ damage หลักของผม และอีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อ Green Laser Camera Man ตัวนี้ผมไม่ได้ถือว่ามันทำ damage ได้เยอะอะไร แต่ว่ามันจัดการตัวน้อยๆได้ ถ้าเราเล่นอยู่ในช่วง wave แรกๆนะครับ เจ้าหมอนี่กินขาดหมด ผมไม่รู้นะครับว่า challenge นี้มันจะท้าทายหรือเปล่า แต่ทุกครั้งที่ผมเล่นโหมด Nightmare เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะต้องมี Mythic เว้ย หรือไม่ก็ต้องมี Godly นะครับ ติดตัวเอาไว้ เพื่อความสบายใจ แต่การเล่นในครั้งนี้ผมไม่มีเลยนะ มีแต่ตัวธรรมดา ชิบหายแล้วกูไม่ไหวละ เฮ้ยเฮ้ยต้องอัปเกรดแล้วเปล่าวะ อัปเกรดไปหนึ่งรอบก่อน ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่มี Mythic หรือว่า Godly นะครับ แต่เรามีตัวนี้มาแทน นึกออกไหม อย่างน้อยๆก็ช่วย boost ไอตัวที่มัน damage น้อยๆ ให้มัน damage สูงขึ้นไปอีกนิดนึง เพื่อเป็นการทดแทนการทำ damage ของพวกไททันหรือว่าพวก Mythic Godly อะไรอย่างนี้ ชนะใสๆ หรือเปล่าไม่รู้ กูเอา dj tvman ออกมาก่อน เพิ่ม boost ด่วนๆ boost ขั้นแรก ลบ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์บวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหมอนี่อัพแค่ขั้นเดียว จะสามารถเอาบอส Toilet ลงไหม เฮ้ย เอาลงว่ะ เฮ้ย มันน่าจะเป็นเพราะ cooldown ที่ลดลงนะครับ บวกกับ damage ที่เพิ่มขึ้นนิดนึง โหสบายเลยอะ เฮ้ยสบายเลยว่ะ อย่างนี้สบายเลย มันไม่ได้ไงวะ ผมกด up ไปแค่ครั้งเดียวเองนะเว้ย ครั้งเดียวเองจริงๆคุณผู้ชม อย่างนี้กด skip เลย แล้วก็ up ไปอีกหนึ่งขั้น มาแล้ว Mutant Toilet โดวิ่งมาด้วยสีหน้าอันดีใจ และเขานั้นกำลังจะตายห่าในเร็วๆนี้ อ้าว มึงรอดไปได้ไงวะ เพื่อเป็นการเพิ่มความมันเอาละ ผมจะทำการเพิ่ม boost นะครับ ให้กับ dj tvman เปิดเพลงทีที่ ดี เจ ไม่เห็นจะ dj tvman ตรงไหนเลยคุณผู้ชม ลำโพงสักตัวก็ไม่มี เครื่องเล่น mixtape ไม่มีสักอย่าง ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆเราก็ได้ boost บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ cooldown ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้โหดเลย ขออะไรที่มัน challenge challenge ได้ไหม ไม่เอานะแบบกระโปกกระโปกเนี่ย เนี่ย ออกมาทีละตัวสองตัวเนี่ยกระโปกเกิน จัดการมัน take him away ใช่ รู้อะไรไหม Green Laser Camera Man นายได้เลื่อนตำแหน่ง โอ้โอ้โอ้ my god เนี่ย ระบบ multitasking โอ้ไม่โคตรเจ๋งเลยว่ะ โอ้ตีอย่างแรง คือสิ่งที่มัน Amazing คุณผู้ชมก็คือ cooldown ที่มันลดลงเนี่ยแหละ ผมมองว่าการลด cooldown ลงเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงเลยนะ ดูดิ ตัวนี้เลือดสองหมื่นนะเว้ยป้องกัน โหโคตรเจ๋ง เจ๋งแบบนี้ต้องอัพ dj tvman เพิ่มอีกนะครับ คราวนี้ละมึง damage ไปไกลละ เล่เข้ามาเลยเจ้าบอส กูบอกเลย ตายอย่างไว ตัวเลือดสองหมื่นตายอย่างไวคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ มันเริ่มเข้ามาใกล้ มากขึ้นเรื่อยๆ ใจเย็น ใจเย็นนะ ผมว่าเราเอาอยู่ ใช่ ผมว่าเราเอาอยู่ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเพิ่ม security guard มาวางไว้ตรงนี้ด้วย เพื่อเป็นการป้องกัน เจ้าหมอนี่สำคัญมากนะครับ มีหน้าที่ในการป้องกัน Skibidi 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 เข้าไปพังงานคอนเสิร์ตของดีเจเขานะ นี่ดีเจชื่อดัง กึ่งก้องโลกเลยนะเว้ย อย่าเข้ามาแบบนี้ไม่ดี แกจะต้องซื้อตั๋วเข้ามาก่อน เจ้าหมอนี่ มันไม่สามารถ boost ตัว shield ได้อะคุณผู้ชม ผมไม่เห็นมันขึ้นตรงนี้เลยอะ เฮ้ย มันก็ boost ได้นะ แต่ เอ๊ะทำไม damage มันไม่เพิ่มขึ้น หรือว่า damage มันเพิ่มขึ้นไปแล้ว แป๊บหนึ่ง security guard มาเพิ่มด่วนๆ คุณผู้ชมครับ ผมต้องใส่ security guard ให้ครบเลย คราวนี้แหละมึงมันๆ โอ้โหยเฮ้ย มึงผ่านตรงนี้มาได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย Shield Cameraman มึงทำอะไรของมึงเนี่ย มึงเป็นคนที่จะต้องปกป้องสถานที่แห่งนี้นะ มันช่างน่าทุเรศจริงๆ บอกแล้วไม่มีบัตรห้ามเข้า ต้องเพิ่ม security guard เพิ่มอีกหนึ่งตัวด่วนๆเลย ป้องกันไว้ที่หน้างาน คุณผู้ชม เนี่ยมันไม่มีแบบอยู่ด้านล่างอ่ะ นี่มันไม่มีด้านล่างอ่ะ มันไม่โดน boost อ่ะ โหอะไรวะ เอาจริงๆกูไม่ต้องเอาตัวอื่นมาก็ได้แล้วมั้ง <laughs> คุณผู้ชมดูดิ ผมใช้แค่ Green Laser Cameraman แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ย แล้วบวกกับ damage boost นี่เข้าไปนะครับ แค่นี้มันก็โกงโคตรๆแล้วอะเอ้าเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย สรุปคือมึงจะได้ boost ไหมกูถามหน่อย เดี๋ยวก็บวก boost เดี๋ยวก็ไม่บวก boost มันคืออะไร เอาละได้เวลาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ บวกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูรัศมีมันไกลขึ้นใช่ไหม ครอบคลุมไกลขึ้นนะครับ แล้วจู่ๆมึงก็ไม่บวก <laughs> สรุปมึงต้องการอะไร มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมครับ คราวนี้ลำโพงคู่ของเขามาแล้ว แต่เขานั้นยังไม่มีเครื่องเล่นดีเจนะ ยังผ่อนไม่หมดยืมของกูไปก่อนไหม เอ้ย no online dating no online dating พวกแกทำอะไรกัน ไม่หยุดจ้องตากันเดี๋ยวนี้ นี่ไม่ใช่เกม online dating จืด ยู เอฟ โอ มัง Security Guard จัดการมัน ไม่ อย่าเพิ่งหายตัวสิจ๊ะ โอ้ ชิบหายละ เราแย่มากๆ คุณผู้ชม ไอ้โม่งมาแล้ว อย่าเพิ่งโจมตีกูนะ ผมแย่แล้วแป๊บนึงแปลงร่างให้เป็นขั้นสุดก่อน เออ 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 โอ้ ใจคอไม่ค่อยดี เอาละผมจะอัพเจ้าหมอนี่อีก สี่พันห้าร้อย ก็คือเต็ม max แล้วใช่ไหม เต็ม max แล้วคุณผู้ชมคราวนี้ ลบ cooldown ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปดูตัวตันนะครับ cooldown ถือว่า โอ้โห สุดๆอะโคตรขี้โกง ไหนเลือดสี่แสนวิ่งมาดูดิ วิ่งมาหน่อย โอ้ย เลือดไหลเป็นน้ำอือแม่นี่กด auto skip เลยนะเนี่ยผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ เอาล่ะ ผมจะเอาผีหลอกวิญญาณหลอนมาวางไว้ตรงนี้นะครับสองตัว พวกเขายังได้รับ buff อยู่ โอ้โห damage โคตรเยอะ คุณผู้ชมคิดว่าเจ้าตัวผีหลอกวิญญาณหลอนมันสามารถที่จะเป็นตัวแท้งตัวแท้งพี่มึงตัวทำ damage หลักได้ไหมวะ เหมือนเอามาใช้แทนไททันอะไรเงี้ย แต่ damage มันเยอะมากเลยนะ แล้วบวกกับการที่มันโดนลด cooldown อย่างเงี้ย คือตัวนี้มันตีช้านะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่รู้ แต่คราวนี้ cooldown มันเหลือ ศูนย์จุดหก เลยอะเอาล่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความเถื่อน อืมโคตรเถื่อนเนี่ย มันโคตรเถื่อนเลยนี่ ดูดิแป๊บเดียวตายหมด อืมเอาอีกตัวหนึ่ง เจ๋งว่ะเซตนี้กูโอ้ยอย่างนั้นกด auto skip อีกทีหนึ่งเลย ได้ใจแล้วได้ใจแล้ว มาว่ะ กูอยากเห็น challenge ที่แท้จริงว่ะ ไหนเล่เข้ามาเล่เข้ามา พวกมึงอ่ะกระโปกแล้วได้พวกนุ่มหน่อย เร็ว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 เอาเงินมาให้กู เดี๋ยวผมจะรีบอัพแล้ว อัพหมื่นสองโอ้ระเบิด oh my god หยุดเดี๋ยวนี้ เขตห้ามเข้าใกล้ เจ้าหมอนี่อย่าหายตัว ถ้าหายตัวนี่กูชิบหาย โอ้โห เลือดห้าแสนแป๊บเดียวไป โอ้โห เพราะว่า ทำอะไรไม่ได้เลย เห็นแล้วรู้สึก เอ เอส เอ็ม อาร์ ละมุนตาสุดๆ คุณผู้ชม satisfy มากๆนะครับ อัพเจ้าหมอนี่ให้เต็มเลย ดู cooldown ศูนย์จุดสาม damage สามหมื่น พระเจ้า นี่มัน damage ระดับไททันคุณผู้ชม ดูดิ แล้วแม่งยิงแป๊บเดียวตาย <laughs> การยิงแบบ multitasking นี่ไงเนี่ย security guard toilet นี่เป็นตัวใหม่นะคุณผู้ชมครับ ต่อให้เป็นตัวใหม่ตัวเก่า ผมนั้นไม่มีหวั่นอยู่แล้ว นะ พวกนายทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าทำได้วะ เดี๋ยวใจเย็น หรือว่าบางทีพวกนายอาจจะทำได้แป๊บหนึ่งอัปเกรดก่อน ให้เต็ม max โอเค พวกนายทำอะไรไม่ได้แล้วเจ้าพวกกระจอก เฮ้ย ไม่ได้ดิ แบบนี้ไม่ได้ดิ อัปเกรดก่อนเลย อันนี้เยอะไปพี่ อันนี้เยอะไป เยอะไปใจเย็น ค่อยๆมาทีละตัว especially ตัว Giant Brine นี่แหละ เลือดมันเยอะมากหืมหืมหืมนัวกันมันๆผู้ชมใส่นัว นัวกันมันๆเออเออเออ สวย Ghost Camera Man นี่คืออยากเข้าใกล้คุณผู้ชม มันตีแรงแล้วมันเจ็บมาก มาเลย Toxic Mutant เหรอวะ มึงโดนยิงปับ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 ผมอยากรู้นะครับ ในเมื่อเราได้ตัวโกงมาแล้ว แล้วตัวโกงตัวนี้มัน stack กันได้ไหม ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมัน stack ได้ แต่ตอนนี้น่าจะ stack ไม่ได้ แม่งเอ้ย เฮ้ยมันง่ายว่ะ ง่ายมากคุณผู้ชม ทุกอย่างมันดู easy ไปเลย ถ้าผมเอาตัวนี้ไปเล่น Endless นี่ท่าทางน่าจะแบบมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะเนี่ย เอาไปใช้ร่วมกับไททันอย่างเงี้ย โอ้โห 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 ดูเลือดบอส เอาละความเห็นของผมนะครับต่อ dj tvman คือเป็น unit ที่เรียกได้ว่าโคตรดีเลยนะครับ โคตรดี แต่ข้อเสียมันก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละนะ มันหายาก เนี่ย หน้าตอนที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้มีแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ตัว ถามจริงมึงจะหายากไปไหนเนี่ย แต่ก็เอาเถอะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ epic มากๆเลยถ้าผมนั้นใช้ตัวนี้นะครับ ควบคู่กับไททันเพื่อเป็นการ boost damage แล้วก็ลด cooldown ลง และลองเอาไปเล่นใน Endless Mode เผื่อว่าบางทีผมนั้นอาจจะเล่นไปได้ไกลมากกว่าเดิมก็ได้